บาคุริวคาโนริวตัส ร่างพัฒนาของบาคุริวคาโนทอรัส ผสมกับสว่าน สีลำตัวเป็นสีน้ำเงินสลับเงิน ม่วงอ่อนและเขียว เป็นบาคุริวที่ชั่วร้ายและมีพลังแข็งแกร่งมาก ทำให้เกิดวิกฤตในไดโนเอิร์ธเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ถูกจับแช่แข็งในภูเขาน้ำแข็ง ภายหลังได้ตื่นขึ้นจากการจองจำ มีท่าโจมตีที่เหมือนกับทีราโน และสามารถสร้างพายุหิมะได้อีกด้วย บาคุริวคาสโมซิลดอน ร่างพัฒนาของบาคุริวแคนโมโซรัสผสมกับโล มีลำตัวเป็นสีขาวสลับม่วงอ่อน เป็นคู่หูของคาโนริวตัส มีพลังป้องกันที่สูง ซึ่งมีท่าโจมตีเหมือนกับเครา และสามารถสร้างพายุน้ำแข็งได้ บาคุริวไฟเยอร์โนโคดอน เป็นบาคุริวที่ปรากฏตัวเฉพาะเดโนกัสซีดีซึ่งเป็นของแถมมากับนิตยสารเทเลบิคุง ฉบับเดือนกันยายนปีเฮเซที่ 15 ปีคศ 2003 เป็นร่างพัฒนาของบาคุริวดิเมโนโคดอนเช่นเดียวกับไดเมโนโคดอน มีสีแดงสลับทอง ซึ่งต่างจากสีลำตัวของเดเมโนโกในช่วงที่ตกลงมาอย่างอนาเธอร์เอิร์ธได้ตกไปยังประเทศฮาวาย ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยพลังไฟเยอร์อินเฟอร์โนของอสึกะเพื่อร่วมต่อสู้กับอาบะเรนเจอร์ไรแรปเตอร์เป็นบาคุริวประเภทวิโลซิแรปเตอร์เป็นยานพาหนะของอาบะเรนเจอร์ทั้ง 4